สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกไม้ ทรงกลมขนาดเล็กแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ใช้ริบบิ้นสามเส้นนะคะ ทำง่ายนะคะ ขั้นตอนการทำไม่เยอะนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญ
ริบบิ้นนะคะ
ที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นสองสีแบบนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นสีฟ้านะคะ มาสามเส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะ เราจะพับครึ่งริบบิ้นนะคะ ให้ริบบิ้นเหลื่อมกันประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แบบนี้เลย เราจะไม่พับริบบิ้นเท่ากันนะคะเราจะพับให้ริบบิ้นเหลื่อมกันแบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แบบนี้รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เราจะพับริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอย ส่วนริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ เราจะตัดมาหกเส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่สิบเก้าเซนติเมตรนะคะ แบบนี้ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านยาวนะคะ ไว้ด้านบน เอาริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามนำริบบิ้นสอดเข้าไปในห่วงนะคะ สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้ แล้วเราก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สองเข้ามาในห่วงนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆดึงให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ดึงนะคะ ทั้งสามเส้นนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้ค่ะ แล้วก็ จับแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจับแบบนี้ เราจะพับริบบิ้นนะคะ เส้นด้านบน เส้นนี้นะคะ พับเฉียงลงมาแบบนี้นะคะ จับค่ะ เส้นด้านล่างขวามือตรงนี้นะคะ แบบนี้เราก็พับริบบิ้นนะคะ เฉียงขึ้นมา แบบนี้นะคะ เส้นด้านล่างตรงนี้ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ก็ล็อกริบบิ้นนะคะ แบบนี้ เราก็ ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ทั้งสามเส้นดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้แล้วดึงกระชับแล้วก็รีดให้เป็นรอยตรงนี้นะคะกันริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ เพื่อนๆคนไหนฝึกทำใหม่นะคะ กลัวตรงนี้จะเลื่อนหลุดก็ใช้เทปใสนะคะ ติดไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ ใครทำเป็นทำคล่องแล้วก็ไม่ต้องติดก็ได้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราพลิกกลับด้านมาค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาสามเส้นนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นสามเส้นนะคะ ด้านบนด้านล่างก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนเส้นนี้นะคะ วางลงมาแบบนี้นะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้ขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นด้านล่างก็จะหมดแล้วนะคะ เราจะได้แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะวางริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ ให้ริบบิ้นตรงนี้เหลือแค่สองเส้นนะคะ วางเส้นนี้ลงมาแบบนี้ค่ะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ นิ้วชี้เราสอดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ แบบนี้ จับให้ถนัดนะคะ เส้นนี้เราก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย ปัดสองเส้นที่เหลือไว้ด้านหลังค่ะ เราจะดันริบบิ้นตรงนี้นะคะ ออกมานิดนึงนะคะ ออกมาแบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่สองสอดผ่านห่วงที่หนึ่งตรงนี้ ให้มาโผล่ห่วงที่สองตรงนี้นะคะ สอดไปตรงๆแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราก็ดึงค่ะ ริบบิ้นเขาก็จะยุ่งๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะ ค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ หรือเพื่อนๆจะดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ เราก็ดูนะคะ อย่าให้ริบบิ้นบิดบิดผิดรูปนะคะ แบบนี้แล้วก็ดูนะคะ มุมตรงนี้นะคะ มุมริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ก็อย่าให้เขาบิดผิดรูปนะคะ เราก็จะยังไม่แน่น ขั้นตอนนี้ก็จะยังไม่แน่นนะคะ แล้วก็ริบบิ้นก็จะยังไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย ยังไม่แน่นนะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา เราก็จะได้แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ยังไม่แน่นนะคะ ก็จะดูหลวมๆอยู่นะคะ เราก็ดูนะคะ ดึงริบบิ้นให้กระชับนิดนึงค่ะ ดูมุมของริบบิ้นด้วยนะคะ ดึงประมาณนี้นะคะ เขาจะยังไม่เท่ากันนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็จะใช้ มือซ้ายเราจับไว้แบบนี้ เราจะจับริบบิ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นค่ะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ นับไปหนึ่ง สองนะคะ นับมาสองช่องนะคะ นับมาสองเส้นนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็วางพาดนะคะ ริบบิ้นเส้นที่เราจับนะคะ วางพาด หน้าเส้นที่สอง ใช้มือซ้ายจับไว้ด้านล่างนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้ เส้นที่สองนะคะ เราก็จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นนะคะ นับไปหนึ่ง สอง เหมือนเดิมค่ะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่สาม จับริบบิ้นมาไว้ในมือนะคะ เราดูตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าให้ริบบิ้นบิดผิดรูปนะคะ แล้วก็นับไปหนึ่ง สอง เหมือนเดิมนะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สองนะคะ แบบนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้เราก็ดูนะคะ ริบบิ้นเขาบิดนะคะ แล้วก็ดูอย่าให้เขาบิดนะคะ จับมาไว้ในมือ นับไปหนึ่ง สอง วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สองเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จับไว้นะคะ จับให้ถนัดมือนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นด้านบนก็จะเหลืออยู่สองเส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ จะเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งเส้นนี้นะคะทับเส้นสุดท้ายนะคะ ที่เราพาดมาเมื่อกี้ ลอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ สอดนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ สอดแบบนี้ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่สองนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปช่องเดิมนะคะ เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สองถัดจากเส้นที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย มุมสามเหลี่ยมเขาก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ จะใส่เหรียญก่อนก็สามารถนำเหรียญสอดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ถ้าจะใส่เหรียญก่อนนะคะ หรือจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ เราก็ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆ แล้วก็ ไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงให้กระชับนิดนึงค่ะ ไล่ดึงทั้งหกเส้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ โดยสอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่สองนะคะ หนึ่ง สอง ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ ก็ สอดนะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลย เพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็สามารถหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ มันก็จะได้แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ดึงค่ะ ค่อยๆไล่ดึงทั้งหกเส้นเลยนะคะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เราพอเราดึงแล้วนะคะ เขาจะยังไม่เท่ากันนะคะ เราจะบีบด้านข้างแบบนี้นะคะ บีบบีบหมุนหมุนนะคะ เบาๆนะคะ ไม่บีบแรงนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบบนี้แล้วเราก็ไล่ดึงอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะได้ริบบิ้นเท่ากันนะคะ แล้วก็จะแน่นขึ้นนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะมาสอดริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ ที่เราตัดไว้หกเส้นนะคะ เราจะสอดเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ ด้านในของเส้นสีฟ้านะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทำสองเส้นคู่แบบนี้ ให้เพื่อนๆสอดให้ครบนะคะ ทั้งหกเส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนการสอดตรงนี้ไปนะคะ ข้ามขั้นตอนการสอดตรงนี้ไปให้เพื่อนๆไปสอดให้ครบนะคะ เราจะไปทำต่อในขั้นตอนที่สอดริบบิ้นเส้นสีขาวเสร็จแล้วสอดริบบิ้นเส้นสีขาวเสร็จแล้วนะคะ
พอเรา
เส้นสีขาวก็จะอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ เราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เขาเท่ากันนะคะ เวลาสอดนะคะ เราจะได้สอดง่ายๆนะคะ ให้เพื่อนๆตัดออกทั้งหกเส้นเลยนะคะ ตัดปลายริบบิ้นให้เท่ากันตัดปลายริบบิ้นเท่ากันแล้วนะคะ
พอเรานะคะ
เราก็จะมาทำกลีบกันเลยนะคะ ทำกลีบตรงนี้กันเลย แล้วก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยากนะคะ เราก็จะทำแบบนี้จับริบบิ้นตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เราจะเริ่มทำเส้นด้านบนเส้นนี้นะคะ นี่เราก็จะพับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ แบบนี้เลย เราจะนับจากฐานของตัวเขาเองนะคะ หนึ่ง สอง นับมาสองช่องนะคะ สอดช่องที่สอง ริบบิ้นโผล่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมา นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดแบบนี้เลยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้เราก็ดึงนะคะ ดึงกลีบนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ แล้วก็โค้งลงมาสอดแบบนี้ค่ะ สอดแบบนี้นะคะ พับริบบิ้น พับปลายริบบิ้น แล้วก็นำปลายริบบิ้นสอดช่องถัดจากช่องที่หนึ่งเลยนะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้ เราก็ดึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดึงจัดกลีบทีหลังนะคะ เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำปลายริบบิ้นสอดถัดจากเส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ สอดแบบนี้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นพับลงมาสอดแบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ เราก็ดึงสองเส้นให้เท่าๆกันนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ สอดตรงนี้ค่ะ ถัดจากเส้นที่สามนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ นำปลายริบบิ้นสอด ถัดจากเส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ เส้นที่หกนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมา แบบนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้เลย ใต้ด้านหน้ากลีบที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ ช่องตรงนี้ริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็ไล่ดึงนะคะ ทั้ง หกเส้นนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ แล้วก็ไล่ดึงกลีบให้เท่าๆกันนะคะเราก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จัดกลีบให้เท่ากันนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาสอดเก็บริบบิ้นด้านหลังนะคะ จับริบบิ้นแบบนี้พลิกกลับด้านมาแบบนี้ สอดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นก็โผล่ช่องที่สองนะคะตรงนี้เลย แล้วก็สอดจนครบทั้งหกเส้นนะคะ สอดเลยนะคะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ สอดให้ครบทั้งหกเส้นนะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาดูกลีบด้านบนนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลย จะได้กลีบประมาณนี้ แล้วก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินออกเลยนะคะ ตัดออกแบบนี้นะคะ พอเราตัดริบบิ้นส่วนเกินออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เราจะใส่เหรียญที่หลังแล้วก็สามารถนำเหรียญมาวางจับแบบนี้ค่ะ จับมุมด้านข้างแบบนี้นะคะ นำเหรียญมาวางแล้วก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันลงไปนะคะ สามารถทำโต๊ะเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ